ถ่ายบรรยากาศป่าให้ดูค่ะ ป่าสวยมาก วันนี้มาตามถนนที่เขาทำให้คนเดินออกกำลังกายนะคะ ดูป่าเขาสวยงามมากดูเอาเห็ดอะไรไม่รู้สวยมากเลย เหมือนลำโพง วันนี้ก็พาเข้าป่าอีกตามเคยนะคะ ดูบรรยากาศป่า เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กว่านั้นอีก นี่เห็นเห็ด traktkantarell อะอะไรนะเห็ดมันปูขาเหลืองมันออกเร็วมาก ดูเป็นตับๆเลยอะเนี่ยอุ้ยแดดมันส่องเลยนะดูเอา อลังการงานสร้างมากเลยดู โอ้ยชื่นใจ จัดการเลยค่ะ โอ้ยฉันสะออนนางมากเลยดู โอ้ยมีแต่ขาแน่นๆทั้งนั้นเลย อันนี้จะเก็บตากแห้งกลับไทยนะคะ โอ้ยฉันสะออน ดูมันหลงคนอะคนเดินเข้ามาไม่ถึงอะโอ้ยแตกเฉยดู ดูดอกนี้อลังการมากเลย โอ้ยอยากเจอแต่แบบนี้แหม ดู อุตส่าห์ดันทุลังขึ้นมา ดันมอสขึ้นมา อยากจะเกิดเต็มที่แล้วไง เก็บอันนี้เสร็จเดี๋ยวจะพาเก็บมันปูขาส้มมันเกิดใกล้ใกล้กันเลยค่ะ มันเริ่มแก่แล้ว ไปอย่างเร็วเลยนะคะ วันนี้วันศุกร์ โรงเรียนอนุบาลปิดก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียน ดูลูกค่ะ แต่ไม่ได้ดูลูกค่ะ อยู่ในป่าค่ะ <laughs> สามีพาลูกไปเดินเขาแบ่งหน้าที่กันค่ะ เก็บแล้วนะจ๊ะ ปีนี้ขึ้นเร็วมาก เห็ดมันปูขาส้ม ดู ฟินเลยค่ะ ฟิน ว่ามันเก็บไม่ถนัดเหมือนเห็ดมันปูอะ ขึ้นเร็วมาก ปีนี้มันอยู่ที่ป่าด้วยแหละ เก็บค่ะเก็บ ต่อเลยจ้า มันเกิดไม่เป็นกลุ่มค่ะ แต่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ตัดขาเห็ดกันจ้า ไปอย่างเร็วเลยนะคะ ปีนี้ออกเร็ว เลื่อนดู Facebook ของปีที่แล้วมันจะออกราวๆกลางเดือนนี้ค่ะ มันอยู่ที่พื้นที่ป่าด้วยแหละ ป่าตรงที่เราเจอเยอะๆนะโอ๊ยฉันว่าเอาไป3-4กระสอบก็แบกมาไม่หมดหรอกเนี่ยไอเห็ดเนี่ย traktkantarell เยอะมากแต่มันไกล สำหรับตัวเราเองเราว่ามันไม่ค่อยอร่อยกลิ่นมันแรงแต่แล้วแต่คนชอบอะ พอตากแห้งไปมันจะเป็นสีดำไม่ค่อยสวยเหมือนเห็ดมันปูนะเห็ด traktkantarell เห็ดมันปูขาส้มมันอยู่ในตระกูลเดียวกันอีกแล้วค่ะเห็นไหม แต่มันเกิดแบบ เป็นกลุ่มแหละแต่มันไม่ค่อยเขาเรียกยังไงอะ มันไม่ใช่กลุ่มใหญ่นะดู เนี่ยดำๆน่ะเป็นมันหมดเลยนะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูมันดำอ่ะมันเป็นสีดำเลยนะ จัดการเลยค่ะ ดอกใหญ่แล้วมันเกิดก่อนไงมันก็เลยแก่ ทุกคนให้ดูอะไรมันเยอะมากเมื่อกี้เราเดินผ่านไปแล้วนะ เดินผ่านไปแล้วจริงๆมันดำมันมองไม่รู้อ่ะ ดู เป็นแพรเลยอ่ะ โอ้ยสะออน โอ้ย เก็บเลยนะ โอ้ยตื่นเต้น ไม่คิดว่ามาจะได้เก็บเห็ดนี้ไง โอ้ย ดอกไหนเล็กก็ไม่เอานะคะ เอาแต่กลุ่มใหญ่ๆ ดูเห็นไหม เห็นไหมเล็กๆกำลังขึ้นเต็มเลย โอ้ยฉันเดินผ่านไปได้ไงมันเป็นสีดำแหม มองไม่รู้เลย เล็กๆเต็มเลยค่ะเพื่อนกลุ่มนี้เยอะมากเลยนะเนี่ยมีแต่มันหมดเลยนะเนี่ยนู่นน่ะเห็นไหม เก็บทำเวลานะคะ จนแล้วค่ะตอนนี้ ดู มันเยอะจริงๆไม่รู้จะเยอะไปไหน เก็บแบบร่อนๆ ดูอลังการมากเลยกอนี้ ดู อันนี้ดอกมันเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ถ้าอ่อนมันจะออกเป็นสีส้มๆอะไรไม่รู้สัตว์ก็ชอบกินนะไอเห็ดเนี้ยอลังการไหมคะ โยนเห็ดไม่เข้าถุงค่ะ เรามัวแต่โฟกัสที่กล้อง โอ้ยอันนี้กำลังอ่อนๆเลยค่ะ มันไม่ถนัดค่ะ มันมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเก็บเห็ด เห็ดนี้มันไม่ได้เก็บง่ายเหมือนเห็ดมันปู ดูสิ โอ้ยอันนี้เก็บ5 นาทีหรือ7 นาทีนี่แหละรีบมากเลย อันนี้เต็มแล้ว